กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะอยู่กับพวกเราในช่วง
ขายรถแดกนั่นเองนะครับ
นะฮะวันนี้เราจะมาขายเจ้ารถ GK แดกกันนะสองคันนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
เจ้า GK สีเหลืองคันนี้นะฮะรถปี 2014 นะฮะตัว SV ท็อปสุดๆในรุ่นนี้นะฮะกับอีกคันหนึ่ง
ใช่ครับผม อีกคันหนึ่งนะครับผมเป็นแจ๊สนะครับผมตัว V ปี 2016 นะครับภายนอกภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
เรามาเริ่มกันที่คันแรกนะฮะ คันนี้เป็น Honda Jazz นะฮะ GK สีเหลืองนะฮะ คันนี้รถปี 2014 เป็นตัว SV ท็อปสุดแล้วนะฮะ แต่คันนี้เนี่ยจะติดสติกเกอร์โลโก้พวก RS มาให้นะฮะ เป็นเหมือนตัว Minor Change นะ เป็นตัวสติกเกอร์ที่ติดเพิ่มขึ้นมา คันนี้เนี่ยภายนอกเนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกเลยนะฮะ บางคนเรียกสีเหลืองนะฮะ สีเขียวนะฮะ เขียวเรมอนอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมเรียกสีเหลืองนะสำหรับคันนี้จัดทรงมาให้นะฮะล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อของ Spoon นะฮะ Spoon ตัวนี้โลต้าด้วยนะใครที่เล่นอยู่รู้กันนะฮะสาย JDM นะสำหรับคันนี้เนี่ยให้ไปเลยล้อ Spoon ไม่มีใครให้แน่นอนนะฮะสำหรับล้อที่ใส่เพิ่มนะคันนี้ใส่เพิ่มนะฮะไม่ใช่ติดมากับรถนะทางร้านเราสั่งใหม่ให้เลยนะฮะ อ่ะเรามาต่อที่ด้านข้างกันสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ดูทรงดู fitment ก่อนนะฮะจัดทรงมาให้ประมาณนี้นะฮะโหลดลงมากำลังดีกำลังสวยเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะ ก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะมีให้นะเพราะว่าคันนี้เป็นรถตัวท็อปนะฮะเราดูที่ภายในกันนะฮะคันนี้เป็นสีดำนะฮะภายในสีดำนะก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นรถตัวท็อปนะฮะกระจกปรับพับไฟฟ้านะฮะ cruise control นะพวงมาลัย multifunction นะฮะหน้าจอก็เป็น MID นะฮะหรือ multifunction display อยู่แล้วนะฮะเป็นดิจิตอลนะครับผมมีหน้าจอนะฮะมีแอร์ auto มีกล้องถอยนะคันนี้เรียกว่าครบครันและที่สำคัญ option ที่จะบ่งบอกนะฮะว่ารถคันนี้เป็นตัวท็อปเป็น SV นะฮะหรือจะเป็นตัว RS นะฮะนั่นก็คือ Paddle Shift นะ Paddle Shift ก็เอาไว้เพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะฮะอยากได้อารมณ์นิดๆก็สามารถ change เกียร์ลากเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะฮะภายในเนี่ยกว้างขวางนะฮะแล้วก็ใหม่มากนะฮะคันนี้เป็นรถปี 2014 นะแต่ภายในนี่ยังเลี่ยมๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะฮะแต่อย่างที่บอกนะฮะคันนี้เนี่ยวิ่งน้อยนะฮะวิ่งไปที่ 70,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะฮะก็มีปลายท่อมาให้นะก็เป็นทรง JS Racing นะฮะเสียงนุ่มๆทุ้มๆสบายๆนะฮะคาดหลังเป็นโครเมียมนะมีโลโก้ Fit RS มาให้นะ Fit ก็เป็นตัว Honda Fit นะเป็นแจ๊สตัว Japan นะฮะที่นู่นจะใช้คำว่า Fit นะจะไม่ใช่คำว่าแจ๊สนะฮะก็ ด้านหลังก็จะเป็น ไฟฟ้าหมดนะฮะเปิดมีกล้องนะฮะอันนี้ ข้างในเนี่ยบอกได้เลยว่าจุของได้เยอะจริงๆนะฮะพับเบาะลงไปเนี่ยคันนี้ลาบแบนลาบไปได้เลยนะ ก็อย่างที่บอกนะเคยขนโต๊ะคอมมาแล้วนะฮะย้ายหอคันนี้ได้เลยจบด้วยแจ๊สคันเดียวได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบรถทรงแฮชแบ็กอย่างนี้นะก็อเนกประสงค์นะฮะพร้อมใช้งานณช่วงนี้นะจะออกไปเป็นพวกแบบว่าขายของออนไลน์ที่ต้องขนของไปส่งเนี่ยตัวนี้ขนได้ครบจบแน่นอนนะฮะ รวมๆแล้วคันนี้เนี่ยให้สวยทั้งภายนอกภายในนะใครที่ชื่นชอบ Jazz GK เนี่ยบอกได้เลยคันนี้ไม่ควรพลาดนะฮะราคาของเรานะฮะขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ 499,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000-9,000 เท่านั้นและอย่าลืมนะฮะโปรโมชั่นดีๆของเราตอนนี้ออกรถใช้เงินไปแค่100 บาทนะ100 บาทได้อะไรไปบ้างนะฮะฟรีไปเลยค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะฮะตรงนี้ค่าใช้จ่ายตรงนี้เราจัดการให้นะฮะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นอีกนิดนึงก็คือเราช่วยผ่อนให้นะฮะ 3,000 นานสูงสุดถึงสิ้นปีนะถ้าพี่จัดเต็มจบตามนี้นะฮะก็คันนี้พี่ก็จะผ่อนอยู่แค่ 5,000-6,000 ไปยันสิ้นปีเลยไปเริ่มผ่อนปกติก็คือปีหน้าปีนี้เราช่วยดูแลให้นะฮะดูแลกันนะก็ใครที่สนใจนะฮะคันนี้รีบเข้ามาติดต่อที่เราได้เลยออกรถ100 เดียวแน่นอนนะฮะ confirm ให้นะครับผม
เอาละครับมาในส่วนของฝั่งนี้บ้างนะครับผมคันนี้นะครับรถ Jazz GK ตัว V ปี 2016 นะครับผมภายนอกเนี่ยนะครับดูเรียบๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมสีดำนะฮะแต่เรามาดูด้านข้างครับกระจกมองข้างนะฮะเป็นกระจกของสปูนนะครับตัวนี้บอกเลยว่าจัดมาให้แล้วนะครับผมภายนอกครับ Mac TE37 นะครับผม fitment เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะสุดแล้วนะฮะต่ำกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะฮะเตี้ยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะนี่น่าจะสุดแล้วนะครับผมแล้วมาดูต่อกันในส่วนของภายในนะครับผมภายในเนี่ยผมบอกเลยว่าดูเรียบหรูมากนะครับดูดีเลยทีเดียวนะครับผมคอนโซลเนี่ยนะครับผมเป็นสีดำนะฮะตัดกับสีเทานะครับผมและที่สำคัญครับหันไปมองด้านหน้ารถนะครับเราจะเห็น Defi 1ชุดและ ZD นะครับผมตัวนี้เราติดตั้งให้ไปเลยนะครับไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใดนะครับผมออกรถใช้เงิน100ได้แบบนี้ไปเลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทั่วไปครับดูแลรักษาง่ายเนาะหันมาด้านหลังครับผมคันนี้นะฮะบอกเลยว่าพื้นที่เนี่ยว่ามันกว้างขวางอยู่แล้วแหละเนาะถ้าเป็นตัวแจ๊สนะครับผมแต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะเพิ่มความซิ่งและบวกกับความปลอดภัยนะครับผมนี่เลยครับค้ำซีนะครับผม1ตัวนะฮะค้ำมาให้แล้วหล่อๆเลยนะครับผมดูซิ่งและยังปลอดภัยอีกต่างหากนะครับความจุเรื่องข้างในนี่ไม่ต้องห่วงครับผมใครเป็นพ่อค้าแม่ขายนะฮะทดแทนกระบะได้เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะราคาเราเปิดอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับผมโปรโมชั่นออกรถ100นะครับผมเราฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีและพรบให้นะฮะย้ำกันอีกครั้งครับ เรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อน 3,000 สูงสุดถึงสิ้นปีนี้ด้วยนะใครที่สนใจต้องรีบนะครับผมโปรโมชั่นเร้าใจแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
อ่ะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเจ้า GK 2 คันนี้นะ
ใช่แล้ว
อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับน้องก้าว
100 บาทเท่านั้นเองนะครับ
และสำหรับ 2 คันนี้นะฮะจนถึงสิ้นปีเนี่ยผ่อนเท่าไหร่ฮะ
5-6 พันเท่านั้นครับไม่ต้องผ่อนแพง
5-6 พันเท่านั้นนะฮะเพราะเรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อน 3,000 จนถึงสิ้นปีนะสูงสุด
ใช่แล้ว
นะฮะก็ใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อเซลล์9เลยครับได้ที่ไหนฮะ
เบอร์นะครับผม 063-795-1791 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับปรึกษาเรื่องรถได้นะครับ
ใช่นะใครที่สนใจรีบเลยนะโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้มีมาไม่บ่อยนะฮะหมดแล้วหมดเลยแน่นอนนะฮะก็วันนี้นะฮะเราสองคนก็ขอลาไปก่อน
ใช่ครับผม ใช่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ